ระบบตัวเกมเขาจะสุ่มอะไรมาให้เรานะคะอ่ะพร้อมแล้วเราสุ่มเลยนะคะ คิดว่าได้ มันลุ้นอะอุ้ย ได้เพชรนะคะ อร่อยเกิน กับสุ่มไปอีกหนึ่งรอบนะคะคิดอ่ะ ถ้าได้เพชรอีกคือ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มีร้านค้าพเนจรสกินถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเริ่มต้นที่ สามสิบเก้า คูปองนะคะ คือเราว่ามันดีนะสำหรับคนที่ยังแบบยังไม่มีสกินบางสกินนะคะ แล้วก็มีสกิน rare ตัว Lauriel ด้วยนะคะอ่ะคลิปนี้ก็คือว่าช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ เปิดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะอ่ะร้านค้าพเนจรสกินถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะได้สกินอะไรนะคะ แล้วคือบางสกินแล้วก็มีแล้วนะอ่ะกดคลิกเข้าไปนะคะ ครั้งแรกนะคะ สามสิบเก้า คูปอง กิจกรรมนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบสอง ประมาณ สี่ วันนะคะอ่ะประมาณ สามสี่ วันนะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสกินตัว Lauriel นะคะ คือหลายคนอ่ะก็ไปสุ่มนะว่ามันแบบมัน rare นะ เป็นสกินระดับ limited นะ แต่สกินนี้ rare จริงนะคะ คือมันเราเห็นคอมเมนต์อะที่มาเมนต์ในช่องนะว่าสกินตัวเนี้ยถ้าสุ่มอะจะประมาณ สองพัน นิดๆอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็สกินอเรเตอร์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวอันนี้นะ เหมือนมาตอนนั้นอยู่นะ แล้วขายประมาณสักกี่คูปองเนี่ย สองร้อย ขายมันมีขายคูปองอยู่นะ เราจำไม่ได้นะคะ มันนานแล้วนะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราพูดผิดว่าว่าอเลเตอร์ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นตัวอเซนกานะคะ นี่นะ เบลอๆนะคะคลิปนี้สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ แล้วตัวที่เรามีก็จะมีมีแก๊ก เอาเรากดแก๊กนะ ตัวที่มีก็จะมีตัวแก๊กนะคะ ตัวนี้แก๊กคือมีแล้วนะ กับตัวอันนี้สนิทนะคะ เหมือนแจกฟรีนะคะ อ่ะแล้วก็ตัวอลิสมียังเนี่ย อลิสยังไม่มีนะคะ บางบางตัวมันก็แจกฟรี อันนี้มีเรียงเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่มีนะคะ อ่า แล้วก็มีเอลสูนะคะ เรากดเอลสูนะ เนี่ยเอลสูนะคะ ตัวนี้ก็มีแล้วนะ นี่นะคะ เราเช็คดูก่อนไง เผื่อแบบไม่แม่นนะคะ แต่ตัว อ่า ตัววอเอ้ย เราเนี่ย เรากดทุกคนดูเมานะ เรากดตรงนี้นะ แล้วมันก็ชอบไปเด้งตัวอื่น ตัววอขาดเนี่ยนะคะ เหมือนมันอันนี้นะ แจกมีกิจกรรมแจกฟรีนะคะ รอบที่แล้วกับตัวนี้ ตัวนี้คือตัวโรดิออน กับตัวโอ้ย เรากดตัวเนี่ย น้องกบเนี่ย ทำไมมันเนี่ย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  เนี่ย เอ้า เรากดตัวนี้นะ ตัวที่มันเป็นกบเนี่ย แล้วมันก็เด้งมาโรลิออนนะคะ อ่ะ เรากดคลิกเข้าไปอีกรอบ อ่ะ รอบสุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็ไม่กดละ มา ตัวนี้ก็มีแล้วนะคะ อุ้ยน่า โอ้ย อ่ะ เดี๋ยว ถ้าเราพลาดรอบแรกไปนะ เราจะได้ สามสิบเก้า สามสิบเก้า นะคะ แล้วก็ สี่สิบเก้า หกสิบเก้า แต่ถ้ามีแล้วจะได้รับเพชรนะคะ เสียวได้เพชรมาก แต่ถ้ารอเรียวออกในครั้งเดียวเนี่ยนะคะ เราจะ จะ จะเปิดหน้าคลิปนี้นะคะ อ่ะ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะ เรามาสุ่มกันนะคะ คือมันโอกาสออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่ระบบตัวเกมเขาจะสุ่มอะไรมาให้เรานะคะ อ่ะ พร้อมแล้วเราสุ่มเลยนะคะ คิดว่าได้ มันลุ้นอ่ะ อุ้ย ได้เพชรนะคะ อร่อยเกิน กับสุ่มไปอีกหนึ่งรอบนะคะ คิด อ่ะ ถ้าได้เพชรอีกคือกด อ่ะ ได้ตัวครี อาริสนะคะ ได้อาริสมา เราลองสุ่มอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะคะ สี่สิบเก้า คูปองนะคะ เฮ้ย ได้ซานิเราต้องดีใจไว้เนี่ย พอแล้วนะคะ คลิปนี้ บางตัวกลัวมันออกไง แต่ถ้าใครได้ Lauriel นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อยากได้ Lauriel อ่ะ มันแรนะคะ คลิปนี้หมดไปประมาณร้อยคูปองนิดๆนะคะ ได้มาสองสกินถือว่าคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่แหละ อ่ะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ คือ อุ๊ย เราเจ็บอะ บางอันมันก็ได้เพชรอะ เจ็บตรงนี้นะคะที่หัวใจ ใกล้ไปไหมลองมาสัมผัสฉันดูนะคะ อ่าใครไปสุ่มได้สกินอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับเราว่าคุ้มนะสำหรับคนที่มีสกินยังไม่ครบอะไรเงี้ย แต่บางตัวก็มีแล้วก็ไม่อยากเสี่ยงก็ดูเราไว้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ